สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที ถึง สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐ เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ ได้แก่ โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณภรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านครับ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยง จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการท่านผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจ เชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่ มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิ จะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ นอกจากนี้ ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิปใน YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังได้ตามอัธยาศัย หากท่านที่มีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่กระผม นพดลแพทย์ประเสริฐ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า ธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิต ประพันธ์โดยก้าวประดล บทที่หนึ่ง จิตตปรมัตถ์ ตอนที่ห้าสิบสอง จุลโสดาบัน ความเดิมตอนที่แล้ว นายศิลป์เจ้าของธุรกิจพันล้าน ผู้ค้นหาความสงบของจิตใจ ได้รับการชี้แนะจากภิกษุอาวุโสบุญฤทธิ์ในเรื่องปรมัตถธรรม การสนทนาดำเนินมาจนถึงเรื่องโลกุตระจิต ซึ่งได้มีการกล่าวถึงความหมายของการเข้าถึงพระนิพพาน และความหมายของโลกุตระจิต การเข้าถึงพระนิพพานคือการที่จิตได้รับพระนิพพานเป็นอารมณ์ และเนื่องจากพระนิพพานนั้นเป็นอารมณ์พิเศษ ที่ไม่ได้รับรู้ได้ทั่วไป จิตของปุถุชนไม่สามารถเข้าไปรู้ได้ คำว่าโลกุตระจิตหมายถึงจิตที่อยู่เหนือโลก อันได้แก่ กามโลก รูปโลก และอรูปโลก เป็นจิตที่รับอารมณ์พิเศษที่อยู่เหนือโลกทั้งหลาย จิตนั้นจึงเป็นจิตที่อยู่เหนือโลกไปด้วย อารมณ์ของโลกุตระจิตก็ได้แก่ นวโลกุตระธรรมทั้งเก้า ประกอบด้วยมรรคสี่ คือ โสดาปัตติมรรค สกิทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรค ผลสี่ คือ โสดาปัตติผล สกิทาคามิผล อนาคามิผล และอรหัตตผล และนิพพานหนึ่ง การจะเข้าถึงพระนิพพานได้ จำเป็นต้องอาศัย การดำเนินตามการปฏิบัติที่ถูกต้อง ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ด้วยดีแล้ว ดังภาษิตที่ว่า ธรรมานุธรรมปฏิปติ การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม อันได้แก่การเจริญสติปัฏฐานที่ถูกต้อง เป็นเบื้องต้น จะนำไปสู่การถึงโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ คือ สติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด และเข้าถึงพระนิพพานเป็นเบื้องปลายในที่สุด นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงความไม่ควรประมาท อันมีใจความสำคัญจากการเริ่มต้นศึกษาพระปริยัติให้เข้าใจด้วยดีเสียก่อน เพื่อมุ่งสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องจะได้ไม่หลงทาง เพราะการที่ปฏิสนธิเกิดมาแล้วในแต่ละชาติ ทั้งรูปและนามมีแต่จะแตกทำลายดับลงไปอย่างไม่สามารถควบคุมได้ เรียกว่าแทนที่เราจะทำอะไรเพื่อเป็นการฆ่าเวลา แต่รูปและนามนั้นต่างหากที่ถูกเวลาฆ่าอยู่ทุกขณะ จึงไม่ควรประมาท หลงเดินทางที่ผิด ควรศึกษาและทำให้แจ้ง ซึ่งหนทางอันนำไปสู่พระนิพพาน เพื่อหลุดพ้นจากวัฏสงสารในที่สุด พระอาจารย์ครับ เมื่อกล่าวถึงการปฏิบัติสติปัฏฐานที่ถูกต้อง พอจะแนะแนวทางให้โยมได้บ้างหรือไม่ครับ การปฏิบัติสติปัฏฐาน เป็นการปฏิบัติเพื่อให้เกิดวิปัสสนาญาณในที่สุด และการปฏิบัติเพื่อให้เกิดวิปัสสนานั้น ก็มีองค์ประกอบสำคัญคืออะไรทราบไหมโยม คือต้องมีการพิจารณารูปนามที่มีความเป็นไปในสามัญลักษณะอันได้แก่อนิจจังทุกขังอนัตตาครับ อ้าว โยมก็ทราบดีแล้วนี่ อาตมาคงไม่จำเป็นต้องสอนต่อไปแล้วกระมัง โธ่ ทราบแค่เพียงหัวข้อกับความหมายตื้นๆเท่านั้นแหละครับ ส่วนการปฏิบัติที่แท้จริงที่จะทำให้เกิดวิปัสสนาญาณ ความรู้ของโยมเรียกได้ว่าเป็นศูนย์เลยครับ เอาละ ถ้าเช่นนั้น อาตมาก็จะเริ่มต้นจากการขยายความคำว่าสติปัฏฐานสี่เสียก่อน นิมนต์พระอาจารย์เมตตาชี้แนะด้วยเถอะครับ สติปัฏฐานสี่ก็ได้แก่การเจริญสติโดยการพิจารณากาย เวทนา จิต และธรรม ซึ่งเมื่อแจกแจงลงทั้งสี่ข้อ ก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน และธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน แสดงว่าหากเราจะทำสติปัฏฐานสี่ให้ครบ ทั้งการพิจารณารูปและนาม จะต้องทำทั้งหมดทั้งสี่ข้อใช่ไหมครับ ไม่ใช่เช่นนั้นโยม เข้าใจผิดแล้ว ในสติปัฏฐานสี่แม้ว่าโยมจะปฏิบัติกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน แต่โยมก็จะได้พิจารณาทั้งรูปและนามไปด้วยกันในที่สุด และแม้ว่าโยมจะเจริญกายานุปัสสนาเพียงอย่างเดียว ก็ยังสามารถเข้าถึงสามข้อที่เหลือได้เช่นเดียวกัน เพียงแค่ว่าการที่แบ่งออกเป็นสี่หมวดนั้น แบ่งตามความเหมาะสมแก่จริตของผู้ปฏิบัติ หมวดที่ปฏิบัติได้ง่ายที่สุด และเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น ก็ได้แก่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่แหละ พอเป็นการพิจารณารูป ซึ่งเป็นของที่มองเห็นได้ชัด เป็นของหยาบ ตามดูได้ง่าย จึงพิจารณาได้ง่าย ได้แก่อะไรบ้างหรือครับพระอาจารย์ ก็ทำได้ทั้งการพิจารณาที่กาย คือร่างกายของเรา ความเป็นไปของกายนี้ หรือการพิจารณาอิริยาบถของกาย ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถใหญ่ เช่นการยืนเดินนั่งนอน ตลอดจนถึงอิริยาบถย่อย เช่นลักษณะท่าทางต่างๆ การคูการเหยียด การเคี้ยวการกินหรือการกลืนเป็นต้น อาจารย์ของอาตมาก็แนะนำให้ปฏิบัติด้วยการตามดูอิริยาบถนี้แหละ เป็นของที่ทำง่าย ในสติปัฏฐานสูตรท่านเรียกว่าอิริยาบถปัปพะ คำว่าการปฏิบัติในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน โดยเฉพาะอิริยาบถบัพพะ ต้องกำหนดอย่างไรหรือครับพระอาจารย์ อาตมาจะขอแนะนำว่าอย่าไปกำหนด การปฏิบัติด้วยการกำหนดนั่นกำหนดนี่ โดยเฉพาะการกำหนดอิริยาบถต่างๆให้ช้าลง เพราะอยากเห็นความเป็นไปของรูปอิริยาบถนั้นๆ เป็นการเปิดช่องให้ตัวโลภะเข้ามาบงการ เรากำหนดให้ช้า เพราะต้องการที่จะเห็นความเป็นไปของรูป และเมื่อมีความอยากนั่นแหละ เราก็จะไม่มีวันได้เห็นของจริง เพราะเมื่อโลภะเข้ามาเป็นตัวบงการแล้ว ก็เป็นอันแน่ใจได้ว่าขณะนั้นมีตัวโมหะครอบงำอยู่ด้วย การปฏิบัติใดที่มีโมหะครอบงำอยู่เบื้องหลัง ผู้ปฏิบัติจะไม่สามารถมองเห็นความเป็นจริงตามธรรมชาติได้ แบบนี้ที่สอนกันว่าต้องกำหนดอย่างนั้นกำหนดอย่างนี้ ต้องทำอิริยาบถให้ช้าลง ก็ผิดหมดเลยสิครับ จะว่าเช่นนั้นก็ได้โยม เพราะทำแบบนั้นไป ก็จะเห็นแค่ว่ากำลังทำอิริยาบถอะไรอยู่ แต่จิตไม่สามารถพัฒนาจนเกิดปัญญา รู้ถึงสภาพความเป็นไตรลักษณ์ของรูปอิริยาบถนั้นๆได้ เพราะมันผิดธรรมชาติแต่แรก และมีโมหะเข้าครอบงำอยู่ อย่างนี้นี่เอง พอพระอาจารย์ไขข้อข้องใจเรื่องนี้แล้ว โยมเกิดความกระจ่างขึ้นมาเลยครับ แล้วก็รู้ได้ทันทีว่าการปฏิบัติที่ถูกต้อง คือการเอาสติไปเฝ้ามองเฝ้าดู ที่อิริยาบถตามปกติของเรานี่แหละ ว่ากำลังทำอะไรอยู่ โดยเฉพาะอิริยาบถใหญ่คือยืนเดินนั่งหรือนอน ถูกต้องโยมศิลป์ อิริยาบถที่เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายที่สุดก็คืออิริยาบถเดิน เมื่อเราเอาสติไปวางในขณะที่เดิน ขณะที่เราก้าวเท้าขากำลังเคลื่อนออกไปนั่นแหละ คือตัวอิริยาบถเดินที่แท้จริง ส่วนอิริยาบถยืนอิริยาบถนั่งและนอนนั้น ใช้เวลาค่อนข้างมากกว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ต่อเมื่อมีทุกขเวทนามาบีบคั้นจนไม่สามารถคงอยู่ในอิริยาบถเดิมได้ จำเป็นต้องเปลี่ยนอิริยาบถเพื่อคลายทุกข์ สติจึงจะสามารถระลึกดูได้ ถึงการเปลี่ยนไปของอิริยาบถนั้น นี่จึงเป็นสาเหตุว่า เวลาทำกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน การเดินจงกรมที่ถูกต้องนี่แหละสำคัญ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แหม เขินจังเลยครับพระอาจารย์ ที่ในตอนแรกที่พระอาจารย์พบกับโยม โยมเดินจงกรมแบบผิดวิธี แต่พระอาจารย์ก็ยังทราบได้ แล้วก็แกล้งทำเสียงดังให้โยมหยุดปฏิบัติแบบผิดๆเสีย เพิ่งจะเข้าใจเจตนารมณ์ของพระอาจารย์ก็ตอนนี้แหละครับ ทุกอย่างมีเวลาของมัน เมื่อปัจจัยที่โยมทำมาสะสมมานั้นถึงพร้อมแล้ว แม้วันนี้อาตมาไม่ได้ไปเตือน ก็จะมีเหตุอันอื่นทำให้โยมสามารถรู้ได้ด้วยตนเองอยู่ดี แต่เมื่อเราได้มาพบกัน ก็แสดงว่าอาตมาเอง ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้โยมได้ทราบถึงวิธีการที่ถูกต้องด้วยเช่นเดียวกัน ลึกซึ้งจริงๆขอรับ นิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมต่อเลยครับ การปฏิบัติที่แท้จริงก็ไม่มีอะไรมากโยม คือการฝึกเอาสติไประลึกรู้ปัจจุบันขณะของอิริยาบถให้ได้มากที่สุด พระอาจารย์ใช้คำว่ามากที่สุด ไม่ใช่นานที่สุดหรอกหรือครับ มากที่สุดน่ะถูกแล้ว เพราะการระลึกรู้จะเกิดขึ้นเป็นช่วงๆต่อๆกัน สิ่งที่ผู้ปฏิบัติจะต้องทำก็คือ ระลึกรู้ให้ทันปัจจุบันขณะ และระลึกรู้ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ การเกิดสติรับรู้อยู่ตลอดเวลานั้นเป็นขั้นที่สูงขึ้นไปมาก ต่อเมื่อสติมีกำลังเข้มแข็งดีแล้ว จึงจะสามารถเกิดสภาวะเช่นนั้นได้ เข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ ทำไมพอฟังแบบนี้แล้ว หลักการปฏิบัติที่แท้จริง แสนจะเรียบง่ายเสียเหลือเกิน ไม่ต้องกำหนด ไม่ต้องท่อง แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ทำอย่างปกติที่เคยทำ เพียงแต่เอาสติไประลึกรู้ให้ทันกับปัจจุบันขณะของอิริยาบถที่ปรากฏเท่านั้นเอง ถูกแล้วโยม หลักปฏิบัตินั้นแสนจะเรียบง่าย แต่เป็นเรื่องง่ายที่ทำได้ยาก และหาคนทำได้ไม่มากนัก เพราะเราไม่เคยฝึกฝนกัน เวลาที่เรารับอารมณ์ต่างๆ เรียกได้ว่าสติไม่เคยได้ลุกขึ้นมาทำงานเลย ปล่อยไปตามกิเลส ปล่อยไปตามรสของอารมณ์ที่เสวย เหมือนคนที่เพลิดเพลิน เดินชมสวนดอกไม้ หรือเดินอยู่ในพื้นที่ที่มีสิ่งน่าสนใจตระการตา ก็หารู้ตัวได้ไหม ว่าเดินอยู่ณที่ใด เดินมากี่ก้าวแล้ว และเดินอยู่ในลักษณะแบบไหน เข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ แล้วการเจริญสติจนเข้าถึงความเป็นวิปัสสนาเป็นอย่างไรครับ เมื่อทั้งสติและปัญญาถูกอบรมจนถึงระดับหนึ่งแล้ว เมื่อนั้นญาณนั้นได้แก่ความรู้แจ้งในรูปนาม ตามกฎของไตรลักษณ์จะปรากฏตามลำดับ ได้แก่อะไรบ้างหรือครับพระอาจารย์ ได้แก่วิปัสสนาญาณทั้งสิบหก พระอาจารย์ได้โปรดแสดงรายละเอียดของญาณทั้งสิบหกให้โยมทราบด้วยเถอะครับ โดยปกติแล้ว หากโยมอยากจะปฏิบัติให้ได้ญาณตามลำดับอย่างแท้จริง ก็ไม่ควรจะไปทราบรายละเอียดของแต่ละญาณล่วงหน้าหรอก เพราะจะทำให้ถูกโลภะเข้าบงการได้ง่าย ด้วยเพราะทำให้อยากได้ญาณนั้นญาณนี้ เว้นเสียแต่ว่าในขณะที่ปฏิบัตินั้น มีอาจารย์ผู้มีความรู้ควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด เป็นกัลยาณมิตรคอยแนะนำ แต่ในกรณีของโยม อาตมาจะชี้แจงให้เป็นกรณีพิเศษ แต่ก็ไม่ครบทั้งสิบหกญาณหรอกนะ จะแสดงให้ฟังเฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ขอรับพระอาจารย์ โยมเชื่อและศรัทธาในการตัดสินใจของพระอาจารย์ครับ หากพระอาจารย์เห็นควรอย่างไร ก็เมตตาโยมตามนั้นเถอะครับ เมื่อบุคคลเจริญวิปัสสนาด้วยดีแล้ว มีการปฏิบัติอย่างถูกต้อง และตามรู้อารมณ์ตามความเป็นจริงได้อย่างต่อเนื่อง ก็จะเข้าสู่ญาณที่หนึ่ง เรียกว่า นามรูปปริเฉทญาณ ซึ่งก็คือความรู้แจ้ง ในการแยกแยะระหว่างรูปและนามออกจากกันได้อย่างสิ้นเชิง และเมื่อกำลังสติและปัญญาของบุคคลผู้นั้น เข้มแข็งมากขึ้น ก็จะเข้าสู่ญาณที่สอง เรียกว่าปัจจยปริคหญาณ คือความรู้แจ้งว่าทั้งนามและรูปไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ ต่างมีปัจจัยต่างๆประชุมกันให้เกิดขึ้น ในญาณที่สองนี้ มีแสดงไว้ในพระไตรปิฎกว่า เป็นญาณที่บุคคล เทียบเท่าชั้นจุลโสดาบัน หากบุคคลสามารถเข้าถึงญาณนี้ ก็จะปิดอบายภูมิได้หนึ่งชาติในชาติปัจจุบันนั้นๆโหดีจังเลยครับพระอาจารย์ แม้ชาตินี้ไม่ได้เป็นพระโสดาบัน แต่ไปถึงได้สักญาณที่สองก็คงจะดีไม่ต้องตกอบายครับ นี่ไงเล่าเห็นไหม บุคคลใดก็ตามหากได้ฟังลำดับญาณแล้วไม่พิจารณาให้ดีให้รอบคอบ ก็จะทำให้อยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ เพราะคุณสมบัติอันวิเศษของแต่ละญาณจะเป็นเครื่องจูงเป็นอามิตรให้เกิดโลภะ จริงด้วยสิครับ โยมก็ลืมตัวเสียสนิทเลย เอ๊ะ แต่ว่าความอยากนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรอยากไม่ใช่หรือครับ ก็ไม่ผิด มีถมเถไปที่กุศลธรรมมีปัจจัยเป็นอกุศลหรือที่เรียกว่าอกุศลปัจจยกุศล แต่ข้อควรระวังก็คือเมื่อจิตเกิดเป็นโลภะเสียแล้ว การปฏิบัติตั้งแต่ต้น ก็จะไม่เกิดประโยชน์อันใด จำไว้เลยโยม ว่าในทางปฏิบัติ ยิ่งอยากก็ยิ่งไม่ได้ สิ่งที่ควรพึงระลึกคือการทำความเพียรทำปัจจัยให้ถึงพร้อมแล้วปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่ต้องไปมีความอยากอะไรทั้งนั้น เพราะเมื่อไรที่ปัจจัยประชุมกันครบ แม้โยมไม่อยากโยมก็ต้องได้ญาณนั้นอยู่ดี เข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ นิมนต์พระอาจารย์แสดงญาณต่อไปเลยครับ ต่อมาก็คือญาณที่สามได้แก่สัมมสนญาณ คือความรู้แจ้งเห็นรูปนามที่เกิดขึ้นและดับไปแล้วเป็นการตามรู้ภายหลังยังไม่เป็นปัจจุบันขณะเฉพาะหน้า ต่อเมื่อตามเห็นความเกิดดับของรูปและนามอยู่บ่อยๆ เมื่อสติปัญญามีกำลังเข้มแข็งขึ้น ก็จะสามารถเห็นความเกิดดับของรูปนาม ในปัจจุบันขณะเฉพาะหน้าได้ เมื่อนั้นจะเข้าสู่ความรู้แจ้ง ที่เป็นวิปัสสนาญาณอย่างแท้จริงในขั้นแรก ซึ่งเรียกว่าญาณที่สี่หรืออุทยัพพยญาณ หมายความว่าเรานับญาณที่สี่ เป็นวิปัสสนาญาณแรกหรือครับ ถูกแล้วโยมศิลป์ ด้วยเพราะเหตุว่าญาณที่สี่นั้นมีความรู้แจ้งตามความหมายของคำว่าวิปัสสนาอย่างแท้จริง คือรู้อะไรรูปอะไรนาม และเห็นความเกิดดับอยู่ตรงหน้าเป็นปัจจุบัน เรียกว่ามีความรู้แจ้ง ครบทั้งรูปและนาม และความเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ โอ้ อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วครับ และในอุทยัพพยญาณนี้แหละ เป็นญาณที่จะเกิดวิปัสสนูปกิเลสเข้าแทรกได้ง่าย โดยเฉพาะผู้ที่เพิ่งได้ญาณที่สี่อย่างอ่อน คือญาณยังมีสภาวะเป็นตรุณะอยู่ วิปัสสนูปกิเลสนี้เป็นอย่างไรหรือครับ บางคนเมื่อถึงญาณนี้ จิตยังมีความเศร้าหมองอยู่ คือยังมีกิเลสหนาอยู่ ก็เกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้จิตลิงโลด เช่นมีแสงสว่างโอภาสทั่วไปหมด มีปิติอิ่มเอิบใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะคิดถึงหัวข้อธรรมข้อไหนก็รู้สึกว่าเข้าใจไปเสียหมด จนเข้าใจผิดไปว่า ตนเองนั้นบรรลุธรรมแล้ว คนที่ไม่ได้ศึกษามาดีก็จะหลงไปกับสภาวะนี้ได้ง่าย คิดไปว่าตนได้รับพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้ว ในขั้นนี้หากมีอาจารย์หรือผู้รู้ที่เป็นกัลยาณมิตรได้ฟังสภาวะอารมณ์ ก็จะตรวจสอบทราบได้ทันทีว่าเป็นวิปัสสนูปกิเลส ไม่ใช่สภาวะแห่งการบรรลุธรรมแต่อย่างใด วิธีปฏิบัติหลังจากนั้น คือไม่ต้องไปสนใจปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ให้ทำการตามดูรูปนามต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าสภาวะจิตจะพัฒนาขึ้นไปตามวิถีที่ถูกต้อง ก็จะเห็นแต่ความเกิดความดับของรูปนามต่อไปเรื่อยๆ เอาละโยมศิลป์ อาตมาจะขอข้ามไปในญาณที่สิบเอ็ดเลยนะ ในญาณที่สิบเอ็ดนี้เรียกว่าสังขารุเบกขาญาณ คือความวางเฉยในสังขารทั้งหลาย ทั้งรูปและนาม เป็นขั้นตอนที่จิตพร้อมที่จะทิ้งอารมณ์ที่เป็นรูปนาม ที่ทำความเห็นแจ้งไว้แล้ว เพื่อเข้าสู่ญาณขั้นถัดไป อันจะเป็นความรู้แจ้ง ที่จะทำให้ข้ามพ้นความเป็นปุถุชน สู่ความเป็นพระอริยบุคคล หากแต่ว่าในญาณที่สิบเอ็ดนี้ เมื่อผู้ปฏิบัติเคยตั้งจิตอธิษฐานไว้ ว่าต้องการจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือเรียกว่าปรารถนาพุทธภูมิ ไม่ว่าในชาติใดก็ตาม บุคคลผู้นั้นก็จะไม่สามารถข้ามผ่านญาณนี้ไปได้ อ้าว ทำไมเป็นเสียอย่างนั้นล่ะครับ แทนที่บุคคลผู้นั้นปรารถนาพุทธภูมิ จะสามารถเข้าถึงมรรคผลได้เร็วขึ้น กลับต้องมาติดอยู่ที่ญาณที่สิบเอ็ด โยมไม่เห็นจะเข้าใจในเหตุผลเลยครับ นั่นเพราะว่าผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิ หรือตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องสั่งสมบารมีหลายอสงไขยกำไรหลายแสนกัป ด้วยอำนาจแห่งการอธิษฐานนั้น จึงทำให้บุคคลผู้นั้นต้องติดอยู่ที่ญาณขั้นนี้ เพื่อวนกลับไปสั่งสมบารมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าบารมีที่อธิษฐานไว้นั้น จะเหมาะสมแก่การตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วกัน แล้วถ้าบุคคลผู้นั้นต้องการจะพ้นทุกข์ในชาตินั้นแล้วครับ จะต้องทำอย่างไร หากบุคคลผู้นั้นทราบดีแล้วว่า ที่ไม่สามารถพัฒนาจิตให้ข้ามวิปัสสนาญาณขั้นที่สิบเอ็ดไปได้ เนื่องมาจากเคยมีการอธิษฐานปรารถนาพุทธภูมิเอาไว้ ก็ต้องทำการถอนคำอธิษฐานนั้น ด้วยว่าเห็นภัยแห่งวัฏสงสาร ไม่ปรารถนาจะเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เมื่อถอนคำอธิษฐานนั้นแล้ว ครั้นพอกลับมาเจริญวิปัสสนาต่อ ก็จะสามารถข้ามพ้นญาณที่สิบเอ็ดไปได้ โปรดติดตามธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิต บทที่หนึ่ง จิตตปรมัตถ์ในตอนต่อไปได้ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรม แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ